นำมาติดตามชีวิตสองสามีภรรยาวัยเกษียณ คุณลุงเสาเสาชัย เหลืองชูฤทธิ์วัย เจ็ดสิบ ปี และคุณป้าไก่วชิราวลัย เหลืองชูฤทธิ์วัย หกสิบแปด ปี โดยคุณป้าเป็นข้าราชการบำนาญ ซึ่งทั้งสองชอบการดื่มมัทฉะและชอบชงมัทฉะให้เพื่อนดื่ม สู่การเปิดร้านมัทฉะร้านเล็กๆที่บ้าน โดยการสนับสนุนของลูกสาวที่อยากเห็นพ่อแม่มีอะไรทำคลายเหงา และคุณลุงคุณป้าเองก็อยากมีส่วนช่วยให้ตลาดกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง โดยตั้งชื่อร้านว่าเสาโฮมัทฉะ ร้านอาจหายากสักหน่อยเพราะตั้งอยู่ที่อาคารชุมชนคนตลาด ภายในตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ตอนที่หนึ่ง ถนนวรเดช ตลาดเก่าโคยกี้ จังหวัดราชบุรี ภายในร้านถูกตกแต่งอย่างเรียบง่าย สไตล์วินเทจ ลงตัวกับรสชาติของมัทฉะที่ไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่น
ป้าเป็นข้าราชการบำนาญนะคะ พอ early มาแล้วก็ มาช่วยคุณลุงเขา ขายรองเท้า เราไม่ทานกาแฟแต่เราทานพวกโกโก้ ทีนี้ปรากฏว่ามันมันเหมือนไขมันมันเกาะตับอะนะคะ ก็เลยเลิกทานแล้วพอดีลูกสาวเนี่ย เขาชอบสายมัทฉะมาแต่แรก ๆอยู่แล้ว ก็เลยชวนพ่อแม่ทานมัทฉะตัวนี้ ก็ทานมาเรื่อยๆ ทานมาจนว่าเอ๊ะร่างกายเราดีขึ้น
ซึ่งมัทฉะหรือชาเขียวผงที่บดละเอียดจากญี่ปุ่นเป็นที่นิยมดื่มกันอย่างแพร่หลาย ด้วยสีเขียวสดใสกลิ่นหอม และรสชาติเข้มข้นเป็นเอกลักษณ์ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ทำให้มัทฉะเป็นเครื่องดื่มยอดฮิต ติดอันดับต้นๆในหมู่คนรักสุขภาพ และที่สาวโฮมมัทฉะก็เป็นจุดรวมของคนรักสุขภาพ ที่มานั่งจิบมัทฉะท่ามกลางบรรยากาศผ่อนคลาย ภายในร้านที่นี่จึงเป็นจุดดึงดูดลูกค้าสายมัทฉะให้มาลิ้มลอง โดยมีคุณลุงคุณป้าคอยแนะนำเมนูต่างๆของร้าน
ประทับใจในเรื่องบรรยากาศร้านแล้วกันค่ะ แล้วก็เรื่องรสชาติมัตจะเพราะปกติก็คือ ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทานมัตจะหรือว่าชาเขียวเลย แต่ว่า สุขภาพ ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยเริ่มลองหันมา แล้วก็ดูในพวกโซเชียลเจอร้านคุณลุงกับคุณป้าพอดี หนูเพิ่งเริ่มต้นทานแต่ว่าหนูจะไม่ได้เติมพวกไซรัปหรือน้ำตาลอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะกินเป็นตัว ซามิโดริเคลียร์เป็นแบบว่ามัทฉะใช่ค่ะไม่ได้แบบใส่นมแอลมอนด์หรือนมพืชอะไรก็ลองทานดูแล้วก็เป็นรสชาติที่เราทานได้ตรงเนี้ยก็คือประทับใจ
โดยการชงมัทฉะต้องใช้การตี ซึ่งแรกๆคุณลุงคุณป้าก็มีความกังวล ว่าจะตีมัทฉะออกมาไม่อร่อย แต่พอมีลูกค้าชมว่าอร่อยก็ดีใจ และรู้สึกภูมิใจที่ได้ต้อนรับลูกค้า
เราดีใจมากนะคะว่า เด็กๆตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเขาก็มาทานมัทฉะซึ่งเราก็ว่า อยากให้เขามาสายนี้เยอะๆเพราะดูแลสุขภาพของตัวเอง และป้านี่ก็อายุประมาณ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด แล้วก็คิดว่า อยู่อีกไม่กี่ปีนั้นเราทานสิ่งที่ดีๆดีกว่าอ่าพวกกาชากาแฟก็เลยเลิกค่ะแล้วก็เลยเลยมาเปิดร้านที่นี่ที่นี่ไม่ใช่ร้านกาแฟนะคะมันเป็นโฮมมันเป็นบ้าน คือเราเปิดเหมือนบ้านใครเข้ามาก็มีความรู้สึกว่าเราได้กลับมาบ้าน
เรื่องราวของคุณลุงคุณป้าทำให้เราเห็นว่าแม้จะเกษียณแล้ว แต่เราก็ยังสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และมีความสุขได้เสมอ สำหรับร้านเสาโฮมมัทฉะ ร้านมัทฉะในบ้านไม่มีช่องทางให้ลูกค้าติดต่อ ลูกค้าสามารถเดินตามหาร้าน ซึ่งตั้งอยู่ในอาคารชุมชนคนตลาด ภายในตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ตอนที่หนึ่ง ถนนวรเดช ตลาดเก่าโคยกิ ราชบุรี ร้านเปิดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ทีมข่าว เอ็ม บี ที ภาคกลาง รายงาน